สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับร้าน Fit Original นะครับ วันนี้ผมมีขาตั้งมาแนะนำนะครับ เป็นขาตั้งเดิมศูนย์แท้เลยนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นขาตั้งของเวฟนะครับ wave 110 wave 125 i ปลาวงปลาวาหรือ wave 125 i ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมจะมาให้ดูงานนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมแกะให้ดูกันเลยครับ เป็นของแท้ศูนย์นะครับลูกค้า ย้ำว่าของแท้ศูนย์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานนี่นะครับ สีดำเงานะครับ สวยๆครับลูกค้า ตัวนี้นะครับสามารถใส่กับwaveได้ทุกรุ่นนะครับ หากลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจสั่งซื้อ หรือแบบว่าอยากสอบถาม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์และวิธีการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ